นาราเคปกระเทย แจ้งข่าวร้ายช่อง ยูทูบ ถูกปิดในอีก สามสิบ วัน ช่องนี้จะหายไป นาราเคปกระเทย ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ยูทูบ ช่องนาราเคปกระเทย โดนปิดเป็นที่เรียบร้อย อีก สามสิบ วัน ช่องนี้จะหายไป ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ ขอร้องไห้แป๊บ ซึ่งช่องดังกล่าวมีผู้ติดตามมากกว่า เก้าแสน คน ทั้งนี้หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก โดยแสดงความเสียดายที่ช่องถูกปิด รวมทั้งให้กำลังใจ และบอกว่าถ้าเปิดช่องใหม่ก็จะไปติดตาม